สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกันอีกครั้งครับ ก่อนอื่นลุงโตก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ได้เช่าบูชาพระเครื่องหลวงปู่แพ้วกับลุงโตนะครับจัดส่งให้อย่างรวดเร็วทุกท่านทุกคนนะครับไม่มีติดค้างนะครับส่ง ถึงทุกท่านทุกคนอย่างรวดเร็วนะครับ วันนี้ก็เปิดด้วยเหรียญพิทักษ์แดนใต้นะครับเป็นเหรียญที่ ติดอันดับท็อป 10 เลยนะครับ ประสบการณ์เกิดขึ้นมากนะครับ หายากนะครับปัจจุบันนี้ก็เป็นเหรียญค่อนข้างจะหายากก็ไปสู้ราคามาอย่างแรงนะครับ วันนี้ ลุงโต ไม่ได้บอกราคานะครับให้ชมเร็วๆก่อนนะครับท่านเพื่อนๆที่สนใจก็แอดไลน์มานะครับแอดไลน์จะสะดวกที่สุดนะครับ จะได้แจ้งหมายเลขพัสดุแจ้ง ขั้นตอนต่างๆให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับ พิทักษ์แดนใต้เป็นเหรียญที่ เก๊เยอะมากนะครับ เก๊เยอะมากเพราะว่าช่วงที่มีราคาแรงๆถึงหลักหมื่นนะครับก็จะมีเก๊ออกมาหลาย หลายพิมพ์มากนะครับ ถ้า ดูไม่ดีก็พลาดเยอะนะครับพิทักษ์แดนใต้หูจะห่างนะครับหูเหรียญจะห่างนะครับพิทักษ์แดนใต้นะครับลักษณะหูเหรียญนี้ ขอบคมนะครับร่องจะลึกลงไปเลยนะครับเหรียญแท้ๆ ต่อโค้ดใต้แผ่นดินนะครับ ด้านหลังหูด้านหลังจะมีลักษณะแบบนี้นะครับเป็นจิกเข้าไปนะครับ ส่วนใหญ่นะครับตัวนะที่ลุงโตเห็นนะครับตัวนะหางตรงนี้จะแบนๆนะครับตัวนะ โดยส่วนใหญ่นะครับ หูก็จะเป็นร่องจิกลงไปนะครับ เหรียญแรกนะครับพิทักษ์แดนใต้นะครับ หนุมานเชิญธงนะครับหรือเหรียญปราบไพลีนะครับหนุมานเชิญธงหรือเหรียญปราบไพลี ตอนนี้ก็หายากอยู่นะครับตอนนี้ ทำแจกทหาร ตำรวจนะครับในภาคใต้นะครับต่อโค้ด89นะครับรุ่นนี้ต่อโค้ด89มุมนี้นะครับ ปราบไพลี ของทางวัดก็ นำไปแจก 20,000 เหรียญนะครับแล้วทางวัด จะต่อโค้ดปะบะโลมุมนี้นะครับ ที่อยู่ในตู้วัดให้เช่าบูชานะครับนี่ ในปี54นะครับก็จะต่อโค้ดปะวะโลตรงนี้เพิ่มนะครับ เรียงตามพศเลยนะครับ อันนี้ต้องว้าวๆนะครับเหรียญ มังกรคู่นะครับหรือเหรียญพระพุทธปฏิมาเจษฎากรนะครับลุงโตก็มี หมายเลข199นะครับทองแดงนะครับ ใครที่ชอบเลขมงคลนะครับทักมานะครับ ราคายังไม่แรงนะครับยังไม่แรงเช่าได้นะครับ อันนี้เลข599นะครับเพื่อนๆครับ ได้เลขสวยมาเลยนะครับใครอยากได้เลขมงคลนะครับ599เหรียญ พระชุดนี้ก็ปลุกเสกถึง3วาระนะครับ ที่เพิ่งออกให้เช่าบูชานะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับ นี้เนื้อทองฝาบาทนะครับให้ชมก่อนนะครับลุงโตก็ได้มาองค์หนึ่งนะครับ ท่านที่ไม่ได้จองนะครับก็ราคาก็ขยับเลยนะครับตอนนี้นะครับ อันนี้เนื้อทองฝาบาทนะครับเจริญพรล่าง พุทโธนะครับเหรียญพุทโธออกพร้อมกับเหรียญ เจริญพรล่างนะครับ98 ปีนะครับ พิธีพุทธาภิเษกในวาระเดียวกันนะครับเมื่อวันที่8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับเหรียญ ลุงโตให้ดูด้าน หน้าด้านหลังนะครับเหรียญพุทโธนะครับ ขนาดก็ประมาณเหรียญ5นะครับ เหรียญ5ในปัจจุบันนะครับ เหรียญพุทโธอายุยืนนะครับมีตอกโค้ดอายุยืน98 ปีนะครับ ปี63ลุงโตยังมีอยู่นะครับขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับเป็นขุนแผนรุ่นหลักของทางวัดเลยนะครับ เนื้อ ขาวนะครับว่านเกสรดอกบัวจำนวนสร้างก็ 3,900 นะครับ ชุดนี้นะครับ พญาครุฑเสาห้านะครับ รุ่นนี้สร้างน้อยมากนะครับพญาครุฑเสาห้า ลาภผลพูนทวีนะครับท่านที่ทำมาค้าขายนะครับ เป็นมงคลนะครับ เช่าบูชาติดตัวหรือไว้ที่ร้านค้าได้เลยนะครับลาภผลพูนทวีมีโชคมีลาภกันเยอะนะครับ ปี62ต่อมาเลยนะครับปี62เหรียญเจ้าสัวลุงโตมีนะครับเหรียญที่หลวงปู่ ตั้งชื่อเองเลยนะครับว่าให้เป็นรุ่นเจ้าสัวนะครับ ใครได้บูชาเหรียญรุ่นนี้ก็เป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับเก็บไว้ที่บ้านที่ร้านค้าได้เลยนะครับ เจ้าสัวมีทองแดง มีเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะเลขสวยนะครับเลข9นำหน้าเลยนะครับชุดนี้ เนื้อทองฝาบาทนะครับมีนะครับเจ้าสัวทองฝาบาท ลงยากรรมการลงยา ราคาจะแรงกว่า นะครับกรรมการลงยาชุดมาจากชุดลงยานะครับสร้าง 1,999 ชุด นะครับมีอัลปาก้าลงยาใสๆเลยนะครับ ทองแดงลงยานะครับ ห่วงเชื่อมลุงโตยังมีนะครับมีให้ชมนะครับเพื่อนๆ แอดไลน์ทักมาได้เลยนะครับห่วงเชื่อม มีรุ่นเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับห่วงเชื่อมจะตอกโค้ดลำ number นะครับตั้งแต่เนื้อทองแดงเลยนะครับห่วงเชื่อม มี เม็ดแตงนะครับเม็ดแตงอายุยืนชุด8รอบนะครับปลุกเสก1ไตรมาสเต็มๆเลยนะครับชุด8รอบ เจริญพรบน8รอบผิวลุ้งๆนะครับลุ้งออกแดงเลยนะครับองค์นี้นะครับ เจริญพรบน8รอบนะครับ ปี61นะครับปี61เลื่อนสมณศักดิ์นะครับประธานยศบารมีนะครับรุ่นนี้ก็มี ประสบการณ์แคล้วคลาดเรื่องอุบัติเหตุนะครับ เกิดขึ้นบ่อยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีนะครับ ท่านที่ทำงาน เป็นพนักงานบริษัท ข้าราชการนะครับเลี่ยมขึ้นคอได้เลยนะครับเป็นมงคลมากเลยนะครับ มีเนื้อทองฝาบาทนะครับเนื้อทองแดงเนื้อเงินลุงโตมีนะครับเพื่อนๆ ให้ชมเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินเลขสวยนะครับมีเลข3หลักกับเลขท้ายที่ลงท้ายด้วย99นะครับ เนื้อเงินทักมาได้เลยครับ ปี56นะครับปี56เพชรกับอายุยืนนะครับปี56นะครับ เพชรกับอายุยืนปี56นะครับ2องค์นะครับ มีอัปปาก้านะครับใบขี้เหล็กหลวงนะครับเนื้ออัปปาก้า900 บาทนะครับใบขี้เหล็กหลวง ใบขี้เหล็ก รุ่นสุดท้ายปี56พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเนื้อทองแดงนะครับ แอดไลน์สอบถามมาก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ปี55พระชุดปี55เสา5เราสู้ และใบสาเกนะครับเป็นพระที่มีประสบการณ์เยอะนะครับ ทางด้านแคล้วคลาดปลอดภัยครับ คงกระพันเหนียวคงกระพันนะครับ มีเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองฝาบาท สร้างน้อยมากเลยนะครับเนื้อทองฝาบาทแล้วก็หายากนะครับตอนนี้ เนื้อทองฝาบาทนานๆจะเจอทีนะครับ ลุงโตก็ไปสู้ราคามานะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ใครจะติดต่อเช่าบูชาก็แอดไลน์ได้เลยนะครับแอดไลน์สอบถามมาครับ เสาห้า เสาห้านะครับเกเกต A ก็ออกมาอาละวาดแล้วนะครับเกเกต A ดูโค้ดตัวหนังสือนะครับ ผิวเรียบๆนะครับถ้าผิวมีเส้นเสี้ยนใหญ่ๆเนี่ยเกนะครับเสาห้า บริบูรณ์ทรัพย์ปี54เนื้อทองฝาบาท900 บาทนะครับนี่ เหรียญบาทตาลนะครับทองแดงนะครับ รุ่นอื่นๆก็มีให้ชมหลายรุ่นนะครับเพื่อนๆ ผูกพัทธสีมาปี56องค์นี้ก็ 1,000 บาทได้นะครับ 1,000 บาท มี ข้าวหลามตัดสวยๆนะครับองค์นี้ 1,000 บาทนะครับเหรียญข้าวหลามตัด เนื้ออัลปาก้านะครับรุ่นแรกเลยนะครับ อัลปาก้ารุ่นแรกเสมาเต็มองค์รุ่นแรกนะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท มีเหรียญเจริญพรนะครับองค์นี้สวยนะครับขึ้นประหลอดเลยนะครับปี48องค์รุ่นนี้มีประสบการณ์นะครับออกวัดกำแพงแสนนะครับ 1,500 บาทนะครับ เหรียญ ร่มเย็นนะครับที่หลวงปู่ปลุกเสกให้1ไตรมาสเลยนะครับในกุฏินะครับร่มเย็น87 ปีนะครับ สอบถามแอดไลน์มาได้เลยนะครับเพื่อนๆครับ มีให้ชมนะครับเพิ่งได้มานะครับ ซุ้มกอนะครับซุ้มกอทองฝาบาท สร้าง900องค์นะครับซุ้มกอทองฝาบาทนะครับ หายากมากเลยนะครับซุ้มกอทองฝาบาท อันนี้โชว์ก่อนนะครับโชว์ก่อนนะครับอันนี้ลุงโตเก็บไว้นะครับ เป็นเหรียญหายากนะครับ สำหรับ วันนี้ลุงโตขอจบเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับเพื่อนๆที่จะเช่าบูชาพระก็แอดไลน์ลุงโตมาได้เลยครับมั่นใจได้เลยนะครับว่าเป็นพระแท้ทุกรุ่นทุกองค์จัดส่งให้ อย่างรวดเร็วครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอให้ เฮงๆรวยๆเจริญรุ่งเรืองทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ